ได้มาแล้วทุกคน เอาจริงๆนะ โมจะบอกว่าตอนที่โมกดมาโมก็ไม่รู้ว่าเป็นของเปี๊ยะฟินฟิน แต่ว่านี่คือครั้งแรกจริงๆ ทุกคนค่ะ ครั้งแรก มารีวิวว่าเป็นยังไง เห็นเขารีวิวกันเยอะมาก ยอดขายปังมาก คือแพ็กเกจคือโอเคมากๆ ทุกคนค่ะนะ แล้วก็ตัวเปี๊ยะนะคะนะนิ่มมากทุกคน ข้างกล่องเขาจะแนะว่าให้เราเวฟใช่ไหม แต่ว่าบ้านโมตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง ไมโครเวฟก็เลยไม่ได้เอามาด้วยนะคะนะ ก็เลยไม่ได้เวฟ อันนี้คือไม่ได้เวฟนะคะนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง แต่นิ่มมากทุกคนค่ะ นิ่มมากจริงๆ ดึงแล้วมูเนี่ย ทุกคนดูสิ เยิ้มอยู่นะ ไส้อัดแน่นอยู่ทุกคนค่ะ แต่ความยืดของตัวแป้งอ่ะ มันยืดไม่ได้เยอะเพราะว่าเราไม่ได้เวฟด้วยแหละมั้ง แต่ก็ถือว่าอร่อย ก็ถือว่าอร่อยอยู่นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะ ตัวฝอยทองก็ไม่ได้หวานมากนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตัวแป้งก็ไม่ได้หนาจนเกินไป และไม่ได้บางจนเกินไปนะคะ